สวัสดีค่ะ พบกับมาริอีกเช่นเคยเด้อค่ะ EP นี้นะคะมาริขอเว้าภาษาอีสานบ้านเฮานะคะ แล้วก็จะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามช่องของมะลินะคะ ตอนนี้ก็ 2,000 Subscribe แล้วนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเอาละค่ะ คลิปนี้นะคะมะลินะคะจะมาเว้าถึงเรื่องหมูน้อยนะคะ ที่มีอาการแพ้วัคซีน ซึ่งหมูน้อยคอกนี้นะคะ อายุได้ 28 มื้อค่ะ รอบของการเฮ็ดวัคซีนนะคะ ก็จะเป็นตัววัคซีนอหิวาค่ะ ตัวนี้นะคะมาริจะใส่เป็นของกรมปศุสัตว์ ซึ่งจะฉีด1 ซีซีต่อตัวนะคะฉีดเข้ากล้ามเนื้อหรือว่าฉีดใต้ผิวหนังของเฮานี่ของหมูนะคะภูมิคุ้มกันนะคะ ถ้าฉีดแล้วจะอยู่ได้ 6-8 สัปดาห์ ดังนั้นควรฉีดในช่วงหมูนะคะ อายุ 6 สัปดาห์นะคะ และก็ควรกระตุ้นที่ 12 สัปดาห์ จากนั้นนะคะก็ฉีดซ้ำๆนะคะ ทุกๆปี หมูน้อยคอกนี่นะคะ มีทั้งหมด 7 ตัว เริ่มทำวัคซีนนะคะ ช่วง 18:30 น.และมันก็จะเหลืออยู่ 3 ซีซีนะคะมะลิก็เลยตัดสินใจฉีดให้พ่อพันธุ์นะคะ 2 ตัว แล้วก็ฉีดให้แม่พันธุ์ที่เป็นแม่ของหมูน้อย 7 ตัวนี้นำนะคะ หลังจากฉีดไปได้ประมาณ 20 นาทีนะคะก็เริ่มเห็นหมูน้อยมีอาการหอบแขกๆๆนะคะ หายใจแห้ง แล้วก็โตเริ่มเป็นสีแดง ซึ่งอาการที่บอกไปเด้อค่ะ มันบ่ได้เป็นทุกตัวเด้อค่ะพี่ๆจ๋าเป็นบางตัวบางตัวก็ยังซื่นดีอยู่ก็มีบางตัวก็เป็นอาการที่มะลิบอกนะคะพอเห็นแบบนี้นะคะก็ฮู้ได้ทันทีเลยค่ะว่าเกิดอาการแพ้วัคซีนเข้าให้แล้วนะคะ หากเจอแบบนี้นะคะ วิธีดูแลรักษาก็ให้ฉีดยาแก้แพ้นะคะ1 ซีซีต่อน้ำหนัก 10 กิโล ซึ่งตัวยาที่มะลิฉีดนะคะ มีชื่อการค้าว่าคอลามีนนะคะ ตัวนี้นะคะจะฉีด1 ซีซีต่อน้ำหนัก5ถึง20 กิโลเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าหมูมะลินะคะ น้ำหนักราวๆ8ถึง10 กิโลเลยฉีดแค่1 ซีซีค่ะ หลังจากฉีดยาแก้แพ้เสร็จนะคะ ก็ให้รีบอาบน้ำหรือราดน้ำให้เขาทันทีเลยนะคะฉีดน้ำใส่เลยทวนๆเลยค่ะ หลังจากที่ฉีดยาแก้แพ้ได้นะคะแล้วเล่า20-30 นาทีนะคะ อาการหมูน้อยนะคะ จากที่หอบๆอยู่ก็เริ่มดีขึ้น แต่ว่าก็ยังมีหายใจแห้ง แต่ว่าก็บ่ได้หอบแบบแห้งคือเก่านะคะ ก็พอลุกย่างได้นะคะแต่ก่อนแบบมันนอนซื่อๆตีมันค่อยลุกนะคะ อันนี้ก็คือมันเห็นเฮามันก็ย่างได้เลยนะคะ เวลาผ่านไปนะคะ2 ชั่วโมงนะคะ กลับมาเบิงใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะบ่มีโตหอบหรือว่าหายใจแห้งแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังบ่ร่าเริงเด้อค่ะ ยังหงอยๆ อยู่ ช่วงประมาณ 4-5 ทุ่มนะคะ ก็เปิดเบิ่งกล้องวงจรเบิ่งนะคะ เห็นมันพากันลุกกินอาหารกันทวนทวนทวน น่าจะปกติดีทุกตัวแล้วล่ะค่ะ บ่มีตัวนอนหรือตัวแบบบ่ลุกบ่หยังเลยนะคะ เห็นลุกขึ้นมากินหมดทุกตัวแล้ว และนี่นะคะก็คือช่วงเช้านะคะ ของวันถัดมาที่ว่ามะลินะคะมาถ่ายให้พี่ๆ ได้เบิ่งกันนะคะ ตอนนี้คือปกติ 100% แล้วค่ะ สาเหตุนะคะที่เฮ็ดให้หมูน้อยนะคะ มีอาการแพ้วัคซีน จากที่ว่ามะลิรวมๆ มานะคะ ก็จะได้อยู่ประมาณจักสามข้อนี่แหละค่ะ ที่ว่าควรสังเกตนะคะ ก็ข้อ 1 ก็ควรตรวจสอบนะคะ สภาพวัคซีนก่อนใช้ อย่างเช่นพวกมื้อหมดอายุ การเก็บรักษานะคะ อุณหภูมิที่เหมาะในการเก็บรักษาก็คือ 2 ถึง 8 องศา และก็บ่ควรที่จะเก็บวัคซีนไว้ในห้องฟรีซหรือหม่องแช่เย็นนะคะ ในตู้เย็นเด้อค่ะ ห้ามเด็ดขาดเลย และก็ข้อ 2 นะคะ การเตรียมอุปกรณ์และก็ตัวลูกหมูเองนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเฮ็ดวัคซีนก็ต้องสะอาดและก็ปลอดภัยนะคะ ปลอดจากเชื้อ และก่อนที่จะเฮ็ดวัคซีนนะคะ ก็ต้องตรวจเช็คสุขภาพร่างกายลูกหมูก่อนนะคะ ว่าแข็งแรงดีบ่ บ่เจ็บบ่ป่วยแม่นบ่ ถ้าบ่เจ็บบ่ป่วยก็เฮ็ดได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากเจ็บป่วย หรือเป็นนั่นเป็นนี่ ขี้แตกขี้แตนอยู่ก็ อันนี้ก็ขอให้เลื่อนออกไปก่อนนะคะ ให้เขาสภาพปกติก่อนก็ค่อยกลับมาเฮ็ดนะคะ และก็ข้อ 3 ค่ะ การเตรียมวัคซีนนะคะ ก็ต้องเตรียมให้พอเหมาะนะคะ กับตัวจำนวนของลูกหมูที่เฮาเฮ็ดนะคะ เผื่อเล็กน้อยก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่าอย่าขาดเด้อค่ะ และวัคซีนนะคะ เชื้อเป็นนะคะ หลังจากที่เฮาผสมไปแล้วนะคะ ต้องใช้ให้มันหมดภายใน 1 ถึง 2 ชั่วโมงนะคะ และก็อย่าให้วัคซีนถูกความร้อนหรือว่าแสงแดดโดยตรง บ่งั้นนะคะ วัคซีนนะคะจะเสื่อมคุณภาพได้ค่ะ และนี่นะคะก็คือข้อมูลที่มะลินำมาแชร์ให้พี่ๆ ได้รับชมกันนะคะ พอดีมะลิเจอก็เลยเฮ็ดคลิปไว้ให้พี่ๆ ได้เบิ่งกันเด้อค่ะ หากพี่ๆ นะคะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะคะ ให้กับช่องมะลิแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปของมะลิเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มะลิขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ